ครับสวัสดีครับในช่องของดีเจคำแลนนะครับ วันนี้ก็ได้มา ก่ายมาถนนเส้นใบพาดนะครับถนนเส้นใบพาด ของห้องวัดเส้นห้วยปากกังพด ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับนะสามแยก ผมกำลังผ่านมาก่อนจะถึงปั๊มปตทถ้าลูกห้วยปากกั้งมา ก่อนจะถึงปั๊มปตท ข้างคงพักบันดูนะครับก็ผมมาเจอนะครับนะ มาเจอนี่แหละครับ หมูหันป๋าจวบ โอ้ย มาอยู่ทางเพศแล้วครับวันละ อยู่ฝั่งถนนนะครับ วันนี้ ป๋าจวบออกทีมงานทำละป๋าจวบหมูหัน ชื่อดังชื่อเด่นของในจังหวัดเชียงราย วันนี้ผมได้มานี่ละได้มาแอลพอ เดี๋ยวจะเข้าไปแอลหาพอหาป๋าจวบกันก็จะอยู่บ่อยู่บ่ฮู้ กำลังมาเปิดวันนี้วันแรกนะครับ เส้นถนนสาย เพราะว่าเส้นนี้คือเส้นมาจากอันแยก หัวแค่หรือว่าแยกท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับ มาเส้นผ่านโรงพักบันดูมา เส้นใบพาดสายลักนี่นะ ผ่านปั๊มปตทมาแล้วก็จะมาเจออยู่นี่ ถ้าลูกต่างอันแยก หัวแค่มา ถ้ามาทางเพนะครับ ถ้ามาทางเพก็คงมาถึงแยกห้วยปากกั้งนะครับ แยกไปห้วยปากกั้งเส้นนี้ไปห้วยปากกั้งไปอัน ออกไปทางแยกใบพาดไปขวายาวนะครับขวายาวขวาอย่างก็เป็นหัวห้องขวายาวมา แต่ถ้ามาเส้นตะพูนมา แต่เส้นนี้เดี๋ยวผมจะข้ามปลาไปแอลพอครับ หมูหันป๋าจวบ ครับสวัสดีครับในช่องของดีเจคำแลนนะครับ วันนี้ก็ได้มา ก่ายมาถนนเส้นใบพาดนะครับถนนเส้นใบพาด ของห้องวัดเส้นห้วยปากกังพด ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับนะสามแยก ผมกำลังผ่านมาก่อนจะถึงปั๊มปตทถ้าลูกห้วยปากกั้งมา ก่อนจะถึงปั๊มปตท ข้างคงพักบันดูนะครับก็ผมมาเจอนะครับนะ มาเจอนี่แหละครับ หมูหันป๋าจวบ โอ้ย มาอยู่ทางเพศแล้วครับวันละ อยู่ฝั่งถนนนะครับ วันนี้ ป๋าจวบออกทีมงานทำละป๋าจวบหมูหัน ชื่อดังชื่อเด่นของในจังหวัดเชียงราย วันนี้ผมได้มานี่ละได้มาแอลพอ เดี๋ยวจะเข้าไปแอลหาพอหาป๋าจวบกันก็จะอยู่บ่อยู่บ่ฮู้ กำลังมาเปิดวันนี้วันแรกนะครับ เส้นถนนสาย เพราะว่าเส้นนี้คือเส้นมาจากอันแยก หัวแค่หรือว่าแยกท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับ มาเส้นผ่านโรงพักบันดูมา เส้นใบพาดสายลักนี่นะ ผ่านปั๊มปตทมาแล้วก็จะมาเจออยู่นี่ ถ้าลูกต่างอันแยก หัวแค่มา ถ้ามาตังเพนะครับ ถ้ามาตังเพก็คงมาถึงแยกห้วยปากกั้งนะครับ แยกไปห้วยปากกั้ง เส้นนี้ไปห้วยปากกั้ง ไปอัน ออกไปทางแยกบายพาส ไปขัวยาวปู้นนะครับ ขัวยาว ขัวหยังก็เปิ้นฮู้ ฮ้องขัวยาวมา นะครับ ถ้ามาเส้นตะปู้นมา แต่เส้นนี้เดี๋ยวผมจะข้ามปาไปแอ่วผ่อครับ หมูหันป๋าจวบ ผมจะข้ามถนนมาแล้วครับ ข้ามถนนมา มาผ่อ มาเยี่ยมชมหมูหันป๋าจวบนะครับ ผมเดินข้ามมา ผมเอารถไปจอดฝั่งลายปู้นนะครับเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดฝั่งลายปู้น นี่ผมก็จะข้ามมาตางเพ มาฝั่งลาย เห็นมีคนมาซื้อหมูหันป๋าจวบกันละ ช่องของดีเจคำแลนนะครับ โอ้ บ่ได้ทำยูทูบหลายวันละ เป็นเดือน หลายๆ เดือนแล้วครับ วันนี้ก็ได้มาละ นี่มาหันเปิ้นเดียวเซลฮักของดีเจคำแลน หมูหันป๋าจวบริมถนน โอ้ วันนี้น่าจะเป็นนิมิตหมายดีๆ ของป๋าจวบของเฮานะครับ ผมก็จะได้เดินข้ามถนนไป รถมันนักละ เส้นนี้รถมันนักอยู่นะครับ ใจเย็นๆ จะข้ามไปผ่อถนนสาย ถนนเส้นนี้มันเลยปั๊ม ปตท. นะครับเนาะ เลยปั๊ม ปตท. มา ปั๊ม ปตท. บ้านดู่นะครับ เส้นบายพาส เส้นแยกขัวแค่นะครับ แยกขัวแค่ มันจะพ้นบ้านเหล่า ห้วยปากกั้งนี่นะครับ มาเส้นนี้ สะดวกสบายง่ายดีนะครับ เดี๋ยวมารอชมครับ เดี๋ยวผมหาทางข้ามถนนก่อน รถนัก โอ้ ได้มาปะแม่ก๊าคนงาม มีหมูหัน หมูหันน่าจะมีด้วยนะครับ ในหมูหัน กำลังมาเปิดวันแรกของป๋าจวบของเขา <laughs> สถานีหมูหันป๋าจวบ เปิ้นเดียวเสียวฮัก วันนี้มาถนนเส้นบายพาสเพ่ ผ่อละ ตั๋วกำลังงามๆ นะครับ สดๆ ร้อนๆ ได้พรีเซนเตอร์มาใหม่โชว์แล้วครับ นี่โชว์หมูหันแล้วผ่อละ โอ้ สุดยอดแต๊ๆ ขายถูก ขายถูก จะออกก๋านออกงานนี่ได้หมดนะครับ ป๋าจวบ ทีมงานป๋าจวบของเฮา เป็นสถานีหมูหัน เส้นทางเส้นนี้นะครับ ผมมา เส้นปั๊ม ปตท. แยกขัวแค่ แต่ก่อนเปิ้นฮ้องแยกอันท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง ได้เปิ้นฮ้องแยกขัวแค่ ผ่านหน้าโฮงพักเข้ามาตางเส้นห้วยปากกั้งนะครับ ก็เลยปั๊ม ปตท. มาประมาณ 200 เมตร ก็จะมาเจอหมูหันขายข้างทาง หมูหันป๋าจวบ สถานีหมูหัน ตอนนี้เอาเกิ่งตั๋ว ตั๋วก็ขาย เกิ่งตั๋วก็ขายก็ครับ แล้วแต่แหละ แล้วแต่เหมือนกันเนาะ ออกซะหน่อย มืดหน่อย เออ หม้อนะ มีน้ำจิ้มเพียบพร้อมหมด ทำขายหน้าฝนทางกำเนาะ นั่นมันต้องหน้าหนาวเนาะ ตัวนี่บ่แป้งกันครับเนี่ย
บ่แปงเจ้าตัวละพันเดียวค่ะ
บ่แป้งเนาะ ตัวละพันโอ้
นี่เล็งดู
คุ้มค่า งัวบ่มีหรอครับวังนี่
วันนี้ งัวผมมีแต่เจ้า
งัวบ่มีเนาะ อ๋อ
เอานี่ได้พี่
<laughs> เหมาะเลยเหรอ โอ้กล่อมนี่กำลังเหมาะนี่
อืม
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
ซับเลยก็
ซับเลยครับพี่ เลย
หันที่ครับไปตั้งหันที่ก็ประมาณนี้
หันทีอยู่ครับ
หันที่อะไร
แต่ย้อนพอรถไปล้างเนี่ยหันทีกันเลยวน
อ๋อ เอาวนกลับมานะ
ครับ แล้วรอบแรกเลยไปแล้ว
<laughs> กำลังซับ
ต้องอะไรยังครับ
อ๋อของช่องของดีเจครับดีเจคำแลนครับผม
ดีเจคำแลนนะครับเนี่ย
ครับผมมาได้อันถ่ายคลิปเมื่อละ
อ๋อจะปล่อยใน
กำลังมา
YouTube นะครับ
ครับปล่อยใน YouTube ตัวในอัน Facebook ตัวแล้วแต่เนาะ
ครับ ยังไงนี่หน่อยไอ้หน่อย
ครับแจ้งหายครับ
เพราะว่าก็ดูอยู่ครับ YouTube นะ
ฮะ อ๋อชอบดูไอ้เนาะ
ครับเดี๋ยวดูของลุงเด่นอย่างห้องเองนะครับ
อ๋อลุงเด่นล่ะ
ห้องกินนะครับ
ลุงเด่นของกินโอ้ลุงเด่นเป็นแอลไก่มาเดียวนี่
ไปแล้วอย่างพุ่นเนาะ
แอลแล้วแอลแล้วมาแล้วบน
ครับ
ผมนี่ก็ว่างกันว่างั้นก็มาทำอย่างเดือนหนึ่งวันนี้ผ่านมาพอดีอันประจบว่ามาเปิดสถานีหมูหันใหม่อีเนี่ย
ผมม่วนเลยเนาะ
กันเลยมาทำอย่างสักน้อยหนึ่งมันโปรโมทอย่างน้อยเนาะ
แล้วรถจอดอย่างนี้
หมูหันหมูหันสถานีหมูหันป๋าจวบ โอ้เยอะแยะเลย งามๆนะครับหมูไส้นี่น่าจะตัวละพันนะครับเขาจะซื้อแบ่งกึ่งก็ได้เราจะซื้อจะได้ก็ได้นะ แต่มาคานะครับ
เนี่ยนะ
หนทางเส้นง่ายนะครับหนทางเส้นง่าย
ย่างต่อเจ้า
ถ้าเส้นนี้ไปห้วยปากกั้งนะครับ ไปวัดห้วยปากกั้ง เส้นไปห้วยปากกั้งแต่ว่าถ้าลูกตังพุ่นมาห้วยปากกั้งมานะครับ ท่านก็ต้องมายูเทิร์นนะถ้ามาหาสถานีหมูหันประจวบท่านต้องมายูเทิร์น ก่อนถึงปั๊มปตท.กลับขึ้นมานี้นะครับถ้าลูกทางแยกทางอันตัง แยกหัวแคว นะครับก็เลยปั๊มปตท.มาเลยโรงพักบันดูมานะครับเลยสภ.บันดูมาโรงพักบันดูมาก็จะมาเจออยู่ทางซ้ายมือ ป้ายเด่นครับสถานีหมูหันป๋าจวบ ว่าตะกี้ขายไปขายก้ำกึ่งก็ขายเนาะขายเป็นย่อยก็ขายมันก็ครับ ขายแต่ได้ยังนะครับวันนี้โอ้ได้หมูหันงามแต่ ผักกับ
สี่ส่วน
ครับน้ำจิ้ม
ขายแบ่งสี่
สูตรเด็ดนะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของป๋าจวบนี่ซึ่งสูตรเด็ดอยู่แล้วน้ำพริกมะแขวนอันนี้นะ สุดยอดของป๋าจวบของเขา จะได้กลับมาพอครับมาเจิญได้นะมาชิมได้ ถนนเส้นใบพาดนะเส้นนี้ง่ายๆนะเส้นใบพาดเข้ามา มีย่างนะนี่เขาไม่ย่างเขามีเตาย่างคืออุ่นๆร้อนๆ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่เหมาะนะเขาอุ่นร้อนๆเนาะปั้นเนาะ <laughs> เดี๋ยวสโลแกนป๋าจวบจะมาเดี๋ยวคำใจเย็นๆครับ นี่หมูหันตัวงามๆนะครับถนนเส้นใบพาด สถานีหมูหันป๋าจวบ หมูหัน ขายถูกๆครับ ก็มาชิมรสลองได้นะครับ ขึ้นจื่อขึ้นเสียงเรียงน้ำดีแล้วป่าจวบหมูหันงัวหัน งานนอกในสถานที่ อยู่ที่ป่าจวบนี่หมดอ่ะ ขวัญใจนักกับแกล้มนะครับกับข้าวกับป่าได้หมดหมูหันรสเด็ดมะเมาะหมูตัวไส้งามๆ <laughs> ครับในช่องของดีเจคำแลนโอ้เมื่อล่ะมาได้ลงคลิปได้เปิ่น ก็กองหาบางคนก็กองหาดีเจคำแลน ที่สถานที่ท่องเที่ยวนี่ทำตีนึงนะครับนี่คือพระธาตุจอมซักนะครับพระธาตุจอมซัก หนึ่งในเก้าจอมของจังหวัดเชียงรายของเฮานะครับหนึ่งในเก้าจอมของจังหวัดเชียงรายของเฮาเนี่ยครับพระธาตุจอมซักนี่นะ ครับหนึ่งในเก้าจอมของจังหวัดเชียงราย อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านดู อยู่ในพื้นที่ของบ้านเราหมู่14นะครับเนาะ โดยความปกครองหมู่14กับปหลวงศรีสุขนะครับปหลวงศรีสุขปหลวงใหม่นะครับของหมู่14หนุ่มน้อยไฟแหลงนะครับหนุ่มน้อยไฟแหลง เนี่ยสถานีหมูหันป่าจวบจะได้กระแวะมาซื้อไปจิ้มเขานะครับอร่อยอร่อย ขึ้นจื่อขึ้นเสียงลือน้ำในจังหวัดเชียงรายอยู่แล้วเชียงรายพะเยาเนี่ยโอ้ไผ่พ่องบุคจักป่าจวบ เพิ่นมีหมูหันนะ หมูหันวันนี้มาได้เอาหัวหันมามีกับหมูอยู่นะครับวันนี้นะ โจะจะโละมาปะ เจ้าตำนานพอดีโอ
ครับผม ส้วัสดีครับ
จะได้ครับ ในช่องของดีเจคำแลนวันนี้
มิตรรักสหายนะครับลูกค้าที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอบคุณนักนะครับ วันนี้ป๋าจวบได้มา เอาของล้ำๆนะครับ มาได้ตั้งจุดบริการนะครับ ตอนนี้อาจจะว่าเป็นสถานีที่หนึ่งเนาะ
ครับ
อาจจะมี2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ
ครับ
เพื่อบริการของล้ำๆคือครับ พี่น้องที่เคารพรักอันชาวเชียงรายและ จังหวัดใกล้เคียงได้มาแอวมากินนะครับของดีๆล้ำๆ
ครับ ครับ
ในจังหวัดเชียงรายเขานะครับสำหรับผมป๋าจวบ หมูหันหัวหันนะครับ ก็ ขายมาบ่เหมือนครับ งอก0กับ2มาได้สัก20 ปี
<laughs>
วันนี้ดีเจคำแลนได้มีน้ำจิตน้ำใจได้มาใครทำก็ขอบคุณจะนักนะครับ
อ่า อ่า
ถ้าข่าวนี้ไปถึง ที่ไหนนะครับ ก็บอกกันต่อๆไปนะครับ
อ่า ครับ
087-442-9401 สุโทสั่งเป็นออเดอร์มาพร้อมบริการส่งทั่วจังหวัดนะครับ
ทั้งงานนอกงานในมีหมดนะครับเนาะ
ครับ
อืม
บริการแบบประทับใจนะครับ นอกสถานที่ทุกงานนะครับ จะให้ไปบริการย่างหน้างานนะครับ มีบริการสาวขบงขบอยไปเสิร์ฟในงาน
แ
ได้ครับจัดให้พร้อมนะครับ
ล้วขอบคุณครับวันนี้โอ้
ครับ ราคาถูกครับราคาถูกที่สุดในเชียงราย
ราคา ถ้าดู
รับรองได้
ในช่องของ
ไปเชื่อมาพิสูจน์ครับถูกที่สุดในเชียงราย
ดีเจคำแลนมีสลดอยู่เนาะ
ดูในช่องครับดูในช่องในเพจของดีเจคำแลนสุดยอดอยู่แล้วครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับครับครับเลยครับ
ขอบคุณครับผม จุดนี้อยู่ที่ เส้นใบพาดห้วยปลากั้งเนาะ
ครับ
เส้นใบพาดห้วยปลากั้งก่อนถึงโรงเรียนนานาชาติ
ครับ
100 เมตรนะครับ
ครับ
ตรงครับพระธาตุจอมซักนะครับตรงข้ามพระธาตุจอมซักนะครับที่นี่ครับ
พระธาตุจอมซัก งามนะครับจุดเด่นงามขนาดนั้นนะครับเนี่ยเป็นช่วย
ครับเลิกงามยามดีนะครับวันนี้นะ
ยามแหลงกับข้าวกับป่าเข้าบ้านเข้าจอง
เซียวพี่เซียวน้องจะไม่แอวมาจุกันมาแรงนี่เนอะวันนี้นะ
ครับผมขอบคุณครับครับครับ
ครับครับขอบคุณครับผม
ครับ ก็สถานีหมูหันไปลืมนะครับ ของป๋าจวบของเฮาก็ฮู้จักกั๋นดีนะครับเนาะ 20 กว่าปี๋นะครับ จื้อขึ้นจื้อลือเสียงของเปิ้น เรื่องน้ำจิ้ม เรื่องหมูหัน งัวหัน จะงานนอกงานใน มีพร้อมหมดนะครับ สังเกตง่ายนะครับ สังเกตง่าย ถนนเส้นบายพาสนะครับ ถนนเส้นบายพาส เส้นห้วยป่ากั้ง ดอยฮางนะครับ แยกสามัคคี 2 นะครับ ปดมาเส้นนี้ ถ้ามาจากแยกนี่ก็แยกท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง เลยโฮงพักบ้านดู่มานะครับ ขึ้นมาตางเส้นห้วยวัดห้วยป่ากั้ง แล้วก็เลยปั๊ม ปตท. มา สังเกตง่ายๆ อยู่ซ้ายมือนะครับ ในช่องของดีเจบอลแลนด์คำนี้ก็ได้ยินดี ดีอกดีใจ๋ตวยตี้ครับ เปื้อนเดียวเสียห้าของเฮาได้มาขายนะครับ ขายหมูหันวันนี้ ของในช่องของดีเจคำแลนด์วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ติดตามในช่องของดีเจคำแลนด์ ชอบกดไลค์ กดติดตามมาในช่องของดีเจคำแลนด์ตวยครับ สวัสดีครับ